<laughs> เออ ขอบคุณค่ะ คนเราอ่ะ มันไม่ได้วัดนะว่า ประสบความสำเร็จไว หรือประสบความสำเร็จช้า มันจะมีผลยังไง บางคนอาจจะสอบติดตั้งแต่ ยี่สิบ แต่บางคนอาจจะสอบติด สามสิบ แต่เราดูนานๆน่ะ ดูปลายทางว่า เป็นยังไงดีกว่า ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะเราก็เป็นเราคนเดียว ไม่เหมือนใคร พ่อแม่ของเราก็ไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่น คนอื่นอาจจะมีความพร้อม เราอาจจะไม่พร้อม แต่เราอยากเป็นเหมือนเขา อยากจะสบาย เราก็ต้องยอมเหนื่อยมากกว่าคนอื่น ในเมื่อความพร้อมเราไม่มี บางคนยังต้องทำงาน หาเงิน ลูกเล็กบ้าง หรือตอนนี้ลูกกำลังเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากจะรับราชการ อยากจะมีสวัสดิการให้แม่ ให้ลูก ให้พ่อ ก็ต้องอดทนนิดนึง เพราะว่าตำแหน่งมัน มันไม่มีเยอะ ถ้ามีเยอะมันก็ง่ายถูกไหม แต่เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก เรื่องเส้นสายก็ไม่ต้องกลัว ไม่มี พี่ก็ไม่มี พี่ไม่มีเส้น พี่สอบเอง ทำไมที่พี่ทำคลิปได้ คุยกับทุกๆคนได้ ทุกคำถามทุกเรื่อง พี่ทำเอง พี่ทำมาเองของพี่เลย ไม่ได้มีใครมาจัดให้อะไรให้ อ่านก็อ่านเอาเอง ไม่ได้ติว เงินก็กู้เอาเองนะ ตอนสอบเนี่ย ตังค์ไม่มี เพราะมันต้องเดินทางต้องจ่ายอะไรหลายๆอย่าง พี่ก็กู้เงินมา เพื่อเตรียมที่จะเดินทางที่พักบรรจุค่าชุดค่าอะไรต่างๆ หมดไปเยอะ ลบรอยสักอีก เตรียมตัวเรื่องร่างกายเตรียมยังไง ที่พี่รู้ไง พี่ทำ ทำเองจริงๆ ทุกอย่างอะ คนที่ไม่เคยสอบอะ เขาก็จะพูดว่าเส้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเส้นตรงไหนอะ มาสอบดูไหม มาสอบดูก่อน แล้วจะรู้ มาสอบก่อน คะแนนก็บอกหมดอะ เส้นที่ไหนอะ ปกติพี่ไม่เคยบอกนะ ว่าแบบ เออ เส้นอะไรยังไง พี่ไม่อยากไปพูดถึงคนอื่น พี่เรียกว่าคนที่ไม่ได้สอบแล้วกันนะ การสอบตำรวจมันจะมีแบบสอบกับไม่สอบอะ คนที่เขาวาดเส้นๆอะไรกัน อันนั้นเขาอาจจะไม่ได้สอบ แต่ถ้าเปิดสอบแบบนี้ สอบเนี่ย เหมือนที่พี่สอบ ที่น้องๆสอบ ไม่มี ถ้ามีก็โดนเด้งแน่นอน เพราะว่ามันมีหลายช่องทางให้แจ้ง หรือถ้ามีน้องโดนหลอกแล้ว มีคนโดนหลอกมาหลายคนนะ ปีที่แล้วทักมาบอกพี่ตอนหลังแล้ว ประมาณสองเคส โอ้โห เสียดายตังค์แทนอะ เอาตังค์นั้นไปซื้อคอร์สไปซื้อหนังสือได้เยอะแยะ แล้วก็มานั่งอ่าน เหมือนพี่เนี่ย คอร์สก็ไม่ได้ซื้อ อ่านเอาเอง แต่เหนื่อยหน่อย ยอมเหนื่อย เหนื่อยให้สุด และรอบหน้าไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ใครยังไม่มีนะคะหนังสือหรืออยากจะได้เพิ่มนะคะ ติดต่อไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage PumdooZa พี่ปูไม่ได้ทำเล่มนะคะ จะเป็น E-book อย่างเดียว มีเนื้อหาทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ หน้านะคะ รวมหมดเลย สี่ร้อยยี่สิบ หน้า มีทั้งเนื้อหานะคะ มีทั้งชุดทดสอบแล้วก็เฉลยละเอียดด้วย ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับใครที่ยังไม่มีหนังสือไว้อ่านนะคะ